ดีครับมาอยู่กับช่องTheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า Rooftop เป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากทางฟิลิปปินส์สำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Viva Max Rooftop เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งวันนี้มีภารโรงที่เขานั้นมีชื่อว่าพอลเขาได้ขึ้นมาล็อกประตูชั้นดาดฟ้า เพื่อไม่ให้มีใครนั้นขึ้นมา วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ที่ทุกคนนั้นจะเดินทางกลับบ้าน ไม่มีใครอยู่ที่นี่ เว้นแต่เพียงนักศึกษากลุ่มหนึ่งเท่านั้น ที่พวกเขานั้นไม่ได้กลับบ้าน ประกอบไปด้วยเวฟและเอลลี่ ทั้งสองคนนั้นตกลงกันว่าจะชวนเพื่อนๆในกลุ่ม ไปดื่มกันบนชั้นดาดฟ้า พวกเธอจึงมาชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจสสิก้า ซึ่งเจสสิก้านั้นก็ตอบตกลง เอลลี่ได้บอกกับเจสสิก้าไปว่า วันนี้เราจะมีการเล่นเกมกันด้วย นอกเหนือจากเพื่อนผู้หญิงก็ยังมีเพื่อนผู้ชายที่มีชื่อว่าคริสและแลนที่พวกเขานั้นคุยกันว่าจะไปหาเครื่องดื่มขึ้นไปดื่มกันให้อย่างสนุกสนาน และพวกเขาก็มาตรงประตูที่ถูกล็อกเอาไว้ โดยที่มีพนักงานจากร้านค้าเอาเครื่องดื่มที่พวกเขานั้นสั่งไว้มาให้ เมื่อแลนเข้ามาในหอพักก็ได้เจอกับเอลลี่ เอลลี่จึงบอกแลนไปว่าแลนวางแผนไว้ว่าจะขึ้นไปบนดาดฟ้า และยังไม่ไปเคลียร์เพราะว่าดาดฟ้าเป็นชั้นต้องห้าม พวกเขาทุกคนจึงต้องเข้าไปคุยกับภารโรงที่มีชื่อว่าพอล ตอนแรกพวกเขาก็ทำท่าว่าจะไปตีสนิทแล้วก็เอาเครื่องดื่มให้กับเขาไป และบอกกับภารโรงไปว่าพวกเขาจะไปดื่มกันนิดหน่อย แต่ภารโรงนั้นก็สั่งห้าม และบอกว่าห้ามส่งเสียงดัง ที่นี่ห้ามทุกคนออกจากห้อง แต่พวกเขานั้นก็พยายามขอร้อง ว่าขอให้พอลไปช่วยเปิดชั้นดาดฟ้า ให้พวกเขาขึ้นไปปาร์ตี้หน่อยได้ไหม แต่พอลก็ไม่ให้ไป เอลลี่เธอจึงเข้าไปใกล้ๆพอลแล้วก็ขอร้องเขา ซึ่งก็ทำให้พอลนั้นใจอ่อน เหมือนว่าพอลเขาชอบเอลลี่ หลังจากนั้นพอลก็เลยพาทุกคนเข้ามาชั้นดาดฟ้า โดยที่เขานั้นเป็นคนไขกุญแจให้ ทุกคนแยกย้ายกันไปดื่มในจุดต่างๆ เพื่อนผู้ชายในกลุ่มอีกคนหนึ่งมีชื่อว่ามาติน ซึ่งมาตินกำลังนั่งคุยกับเจสสิก้าเหมือนกำลังจีบกันอยู่ ซึ่งพอลเขาก็ได้นั่งดูทุกคนที่กำลังสนุกและกำลังเต้นกันอย่างมีความสุข หลังจากนั้นจู่ๆมาตินก็กลับโยนขวดที่เขาดื่มเสร็จแล้วลงไปที่ด้านล่าง ซึ่งตัวของพอลเขาก็ไม่ค่อยพอใจนักที่ทุกคนนั้นทำอะไรกันเกินเลยขนาดนี้ แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ แถมทุกคนยังชวนพอลขึ้นมาเต้นกับพวกเขาด้วย ซึ่งเอลลี่ก็ไปเต้นกับพอลโดยที่เธอเอามือของพอลเข้ามาโอบเอวของเธอ ซึ่งก็ทำให้แลนนั้นไม่พอใจ เพราะว่าเขากับเอลลี่กำลังคบกัน จึงเข้าไปต่อว่าพอลว่าพอลนั้นสนุกเกินเหตุไปแล้ว ให้เกรงใจเขาบ้าง แต่ว่าเอลลี่ก็ขอโทษพอล พอลนั้นไม่ได้ตอบโต้ นิสัยของเขาเหมือนเป็นคนซื่อๆและยอมคน หลังจากนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนมาถอดปลั๊กไฟของทุกคน เขาเป็นภารโรงอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลุงเบน เขานั้นเป็นภารโรงอาวุโส และรู้จักพอลมาตั้งแต่เด็กเขาได้มาต่อว่าทุกคนที่ทุกคนนั้นขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไงซึ่งก็ทำให้แลนนั้นไม่ค่อยพอใจและจะเข้ามามีเรื่องกับลุงเบนแต่ว่าพอลก็ห้ามเอาไว้แลนจึงเอาเงินของเขาให้ลุงเบนไปขอให้ลุงเบนนั้นให้พวกเขานั้นดื่มกันบนนี้ต่อได้ไหมซึ่งลุงเบนก็ยอมรับแล้วก็บอกว่าให้เวลาอีกแค่ชั่วโมงเดียวแต่แลนก็ต่อรองบอกว่าขอเวลา3ชั่วโมงซึ่งเขาก็ยินยอมพวกเขาจึงขึ้นไปสนุกกันต่อโดยที่ลุงเบนกับพอลก็ได้นั่งดูอยู่ทางด้านล่างแลนได้ถือเครื่องดื่มมาให้กับพอลแล้วก็ลุงเบนซึ่งพอลนั้นก็รับแต่ลุงเบนนั้นไม่เอาแล้วก็พาพอลไปถอดชุดภารโรงออกถ้าเขาอยากจะดื่มเพื่อไม่ให้เสียหายหลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นไปยืนที่ขอบระเบียงแล้วก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือที่ว่ามีคนเคยตกลงไปแต่ไม่ตายพวกเขานั้นพยายามชี้แล้วก็ให้พอลนั้นออกไปดูด้วยแต่พวกเขาก็แกล้งทำให้พอลตกใจแล้วก็หัวเราะชอบใจกันอย่างบ้าคลั่งโดยที่พวกเขานั้นกำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่แต่จู่ๆพวกเขาก็หันกล้องไปทางลุงเบนลุงเบนได้โวยวายและบอกว่าพอลได้ตกลงไปที่ด้านล่างแล้วพวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมากต่างคนต่างพากันโทษกันเองว่าเธอนั่นแหละเป็นคนทำบางคนก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเกี่ยวข้องด้วยลุงเบนจึงบอกว่าเขาจะไปแจ้งตำรวจแต่ทุกคนก็พยายามห้ามเอาไว้คริสจึงบอกไปว่าคลิปวิดีโอที่เราได้ถ่ายเอาไว้มันจะเป็นหลักฐานบอกว่าเรานั้นไม่ได้เป็นคนทำทุกอย่างเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุแต่ว่าลุงเบนก็บอกไปว่าเขาจะเป็นพยานให้เองว่าทุกคนนั่นแหละเป็นคนทำให้พอนั้นต้องตายลุงเบนเขาจึงพยายามจะมาไขประตูเพื่อจะออกไปแจ้งความแต่ขณะนั้นก็มีรถบรรทุกมายืนฉี่อยู่ใกล้ๆซึ่งเขาก็กลัวความผิดด้วยเช่นเดียวกันเขาจึงยอมกลับออกมาพร้อมกับเอลลี่ที่เธอนั้นไม่เอาด้วยกับเพื่อนและจะไปแจ้งตำรวจแลนจึงมาคุยกับลุงเบนแล้วก็เอลลี่พวกเขานั้นตกลงกันว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่อยากจะพูดถึงมันอีกถ้าเราไปเข้านอนและบอกกับทุกคนไปว่าเราไม่รู้เรื่องทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุก็คงไม่มีใครสงสัยเขาพยายามขอร้องเอลลี่ไว้เอาด้วยกับพวกเขารวมถึงลุงเบนด้วยซึ่งลุงเบนก็ต้องการให้เอลลี่เป็นพยานให้กับเขาว่าเขานั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและให้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับตำรวจฟังแต่เอลลี่ด้วยแรงกดดันของแลนทำให้เธอนั้นไม่เอาด้วยลุงเบนจึงจำเป็นต้องตามน้ำไปเขาได้กลับเข้ามาในห้องของเขาแล้วก็หยิบรูปของพอลที่เขาถ่ายคู่นั้นขึ้นมาดูตามไปที่ห้องของเจสสิก้าเธอเปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็เห็นว่าจู่ๆร่างของพอลนั้นกลับขยับเองได้เธอตกใจเป็นอย่างมากแต่กลับมาที่แลนเขาวิดีโอคอลไปหาเอลลี่และขอโทษเธอกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เธอนั้นก็ได้ยินเสียงโวยวายของเจสสิก้าเธอจึงไปเปิดประตู เจสสิก้ามาเล่าให้เธอได้ฟังว่าเธอเห็นร่างของพอลขยับได้ซึ่งขณะนั้นก็มีเสียงคนมาเคาะประตูเมื่อพวกเธอไปเปิดกลับพบว่าเป็นเพื่อนๆทุกคนที่เหลือเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขานอนไม่หลับเจสสิก้าจึงเล่าให้ฟังว่าเธอเห็นพอลขยับได้ทุกคนจึงไปดูที่ร่างของพอลแต่กลับพบว่าพอลยังคงนอนแน่นิ่งเหมือนเดิมหลังจากนั้นแลนเขาจึงไปขอเครื่องดื่มจากคริสเพื่อจะไปคุยกับลุงเบนเขาได้เอาเครื่องดื่มนั่นมาให้ลุงเบนแล้วก็มานั่งดื่มกันลุงเบนยืนยันว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะไปแจ้งตำรวจและบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งแลนเขาก็ขอโทษแล้วก็บอกไปว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ถามว่าลุงเบนรู้จักกับพอลมานานแล้วเหรอลุงเบนจะบอกไปว่าเขารู้จักกับพ่อแม่ของพอลและพอลเขาเรียนที่นี่ปีนี้ก็ปีที่4แล้วขณะนั้นเองโทรศัพท์ของลุงเบนก็ดังขึ้นแลนจึงถามไปว่าลุงเบนคุยกับใครลุงเบนจึงบอกไปว่าเขาคุยกับลูกชายซึ่งแลนเขาก็เห็นรูปของลุงเบนที่ถ่ายคู่กับพอลเขาได้หยิบมันออกมาแล้วก็ไปใส่ไว้ในลิ้นชักแล้วบอกกับลุงเบนไปว่าลุงเบนคงไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกแล้วเรื่องราวตัดกลับมาที่ห้องของเอลลี่และก็เจสสิก้าซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆร่างของพอลกลับลอยลงมาผ่านหน้าต่างซึ่งก็ทำให้เอลลี่นั้นตกใจเป็นอย่างมากเหมือนมันเป็นความฝันและจู่ๆก็มีเสียงคนมาเคาะประตูเจสสิก้าจึงไปเปิดแต่ก็ไม่เจอใครตัดมาที่ห้องของคริสเขาได้ไปเปิดหน้าต่างดูร่างของพอลแต่ก็เห็นว่ามีหมามาเลียที่เลือดของพอลเขานั้นทนเห็นภาพนั้นไม่ไหวถึงขั้นไปอาเจียนในห้องน้ำตัดกลับมาที่ห้องของเจสสิก้าแล้วก็เอลลี่พวกเธอได้ยินเสียงกุญแจที่ห้อยอยู่กับเอวของพอลมันดังเหมือนกำลังเคลื่อนไหวเพราะว่าณตอนนั้นจู่ๆร่างของพอลกลับขยับได้แล้วก็พยายามหาทางเข้ามาในหอพักนี่พวกเธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเธอไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือความฝันกันแน่เช้าวันต่อมาป้าแม่บ้านที่มีชื่อว่าป้าแคร์เธอได้โวกเวกโวยวายทำให้ทุกคนนั้นรีบลงมาดูพวกเธอนอกเหนือจะได้เห็นร่างของพอลแล้วยังเห็นร่างของลุงเบนที่อยู่ข้างๆร่างของพอลอีกด้วยทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเอลลี่หันไปมองบนตึกนอนก็เห็นว่าทุกคนกำลังจ้องมองมาตรงนี้หลังจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้วก็สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นป้าแคร์จึงบอกไปว่าเมื่อเธอเข้ามาเปิดตึกเธอก็เห็นทั้งสองคนนี้เสียชีวิตไปแล้วตำรวจจึงไปถามพวกเขาทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นแลนจึงบอกไปว่าเขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับสองคนนี้ทั้งสองคนนั้นเป็นคู่รักกันทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมแลนถึงพูดแบบนั้นทุกคนรู้ว่าแลนโกหกแลนได้บอกไปว่าทั้งสองคนนั้นกดดันเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาต้องการปิดเป็นความลับเอาไว้แลนได้เอารูปที่ทั้งสองคนนั้นถ่ายคู่กันไปให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันเขาจึงใส่ไฟไปว่าทั้งสองคนนั้นยืนทะเลาะกันบนดาดฟ้าอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการจะเปิดเผยแต่ไม่สามารถจะเปิดเผยมันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดพวกเขาจึงตัดสินใจลาโลกนี้ไป ป้าแคร์จึงบอกไปว่าเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแต่แลนก็บอกไปว่าทั้งสองคนก็คงไม่อยากให้รู้นั่นแหละตำรวจก็ยังไม่ได้เชื่อแต่จะขอตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนหลังจากนั้นเมื่อตำรวจกลับเอลลี่ก็ได้มาคุยกับแลนแล้วต่อว่าเขาที่เขาไปโกหกตำรวจแบบนั้นและเธอก็เดินหนีไปหลังจากนั้นเธอก็เอาเทียนมาจุดตรงประตูดาดฟ้าเพื่อไว้อาลัยให้กับพอลแล้วก็ลุงเบนแต่จู่ๆวิญญาณของพอลก็มาโผล่ที่ด้านหลังของเธอแล้วก็ทำเสียงจ้าเอเธอเหมือนที่ทุกคนนั้นหลอกให้เขาตกใจบนดาดฟ้าและทำให้เขาต้องตกลงไปเมื่อเอลลี่ได้ยินเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อหันมาก็ไม่เจอใครแล้วตามมาที่แลนเขาได้มาคุยกับคริสและบอกให้คริสเอายานอนหลับให้กับทุกคนได้กินซะซึ่งขณะนั้นเองเวฟเจสสิก้าแล้วก็มาตินทั้ง3คนก็มาไว้อาลัยให้กับพอลแล้วก็ลุงเบนด้วยพวกเขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าไม่น่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยรวมถึงเรื่องที่ว่าแลนไปโกหกตำรวจแบบนั้นด้วยขณะนั้นเองคริสเขาก็ได้เดินเข้ามาได้ยินและเขาก็มาบอกกับทุกคนไปว่าพวกเรานะมีคลิปวิดีโอยืนยันนะว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนทำไม่ต้องเครียดไปหรอกและเขาก็ได้เอายาให้กับทุกคนไว้ไปกินเพื่อให้ทุกคนจะได้นอนหลับเพราะเดี๋ยวพวกเราก็ต้องอ่านหนังสือสอบเดี๋ยวไม่มีเวลาทุกคนจึงรับมันไปซึ่งคริสก็ได้พามาตินมาสูบบุหรี่ด้วยกันแต่ขณะนั้นเองมาตินกลับเห็นวิญญาณของพอลอยู่ที่ด้านหลังคริสแต่เมื่อคริสหันไปดูเขากลับไม่ได้เห็นอะไรเมื่อคริสหันกลับมาหามาตินเขาก็ทำหน้าตาตกใจเป็นอย่างมากแต่ว่าเขาเพียงแค่แกล้งมาตินเท่านั้นและคริสขณะที่เขากำลังจะกลับห้องเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ด้านหลังซึ่งวิญญาณของพอลก็ปรากฏตัวขึ้นและถามว่าแบบนี้น่ากลัวไหมจึงทำให้คริสนั้นวิ่งหนีไปวิญญาณของพอลเริ่มออกอาละวาดหลอกหลอนทุกคนไปทั่วรวมถึงเจสสิก้าจู่ๆประตูห้องของเธอก็เปิดออกเองและเธอก็ได้เจอกับวิญญาณของพอลขณะที่เธอพยายามหนีวิญญาณของพอลก็ยังคงมาจับใบหน้าของเธอและก็ทำเสียงเหมือนจะเอเธอเหมือนที่ทุกคนนั้นเคยหลอกเขาเจสสิก้าสะดุ้งตื่นขึ้นนั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของเธอเท่านั้นเธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วเธอจึงเปิดประตูเก็บข้าวของออกจากมหาวิทยาลัยแต่กลับพบว่ามีรถ2คันขับเข้ามาที่นี่เป็นรถของเจ้าหน้าที่เธอนั้นแปลกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมตำรวจถึงมาที่นี่เรื่องราวตัดกลับไปที่คริสเมื่อเขาได้หนีเข้ามาในห้องก็เจอวิญญาณของพอลมายืนอยู่ที่ด้านนอกหน้าต่างและมาเคาะกระจกเขาพยายามจะหนีแต่กลับพบว่าวิญญาณของพอลมาอยู่ใต้เตียงอีกเขาตกใจเป็นอย่างมากจึงวิ่งออกไปนอกระเบียงซึ่งวิญญาณของพอลยังคงไล่ล่าเขาทำให้เขานั้นพลัดตกระเบียงไป วันต่อมาครูใหญ่จึงมาบอกกับเพื่อนๆทุกคนไปว่าคริสได้เสียชีวิตไปแล้วทุกคนนั้นเสียใจเป็นอย่างมากซึ่งครูใหญ่จะแจ้งกับพ่อแม่ของทุกคนให้มารับทุกคนนั้นกลับไปหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทานข้าวป้าแคร์ซึ่งถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการตายของคริสแต่ทุกคนนั้นก็พูดไม่ออกไม่รู้ว่าคริสนั้นตกลงมาได้ยังไงขณะนั้นเองมาตินก็เห็นวิญญาณของพอลมายืนอยู่ตรงมุมห้องเขาตกใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อทุกคนหันไปดูก็ไม่ได้เจออะไรทุกคนรับรู้ได้ถึงเรื่องแปลกๆที่กำลังเกิดขึ้นแม้ว่าบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลเท่านั้นในคืนนั้นเองขณะที่มาตินกำลังนอนหลับอยู่เขาก็ได้ยินเสียงกุญแจเหมือนเป็นเสียงกุญแจของพอลเขาจึงเปิดประตูออกไปดูและก็ได้เจอร่างของพอลที่พยายามขยับร่างของเขาเข้ามาใกล้ๆซึ่งก็ทำให้มาตินนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากเขาจึงพยายามเปิดห้องเพื่อหนีให้ได้แต่ว่าเขาก็ถูกวิญญาณของพอลเล่นงานไปอีกคนหนึ่งวันต่อมาเอลลี่ได้มานั่งอยู่ตรงหน้าโลงศพของมาตินแล้วก็ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่น่าเป็นแบบนี้เลยขณะนั้นเองแลนก็มาแอบฟังอยู่ด้วยเอลลี่เวฟและเจสสิก้ามานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าพวกเธอไปสารภาพกับตำรวจซะพอลอาจจะไม่มาไล่ล่าพวกเธอแบบนี้ก็ได้และเธอก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาจนทำให้เพื่อนสาวทั้งสองต้องเข้ามาปลอบใจและบอกให้เธอนั้นไปอาบน้ำก่อนขณะที่เวฟกับเจสสิก้านั่งอยู่ในห้องจู่ๆประตูห้องมันก็เปิดออกเองและร่างของเวฟก็ลอยขึ้นส่วนแลนก็ถูกวิญญาณของพอลเข้ามาหลอกหลอนเขาด้วยเสียงกุญแจนั่นเขาจึงวิ่งหนีเข้ามาในห้องแล้วก็นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องราวย้อนไปในตอนที่พอลเขาแกล้งบอกกับลุงเบนไปว่าเขาทำของตกไว้บนดาดฟ้าให้ลุงเบนมาเปิดประตูให้เขาเข้ามาหาของแต่เมื่อลุงเบนนั้นหันหลังให้กับเขาเขากลับทำให้ลุงเบนนั้นเสียชีวิตไปแต่กลับมาณปัจจุบันแลนได้โทรไปบอกที่บ้านให้มารับเขาเขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้วแต่เมื่อเขานั้นวางสายวิญญาณของลุงเบนก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็จัดการกับแลนจนเสียชีวิตไปขณะนั้นเอลลี่ก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอหวาดกลัวเป็นอย่างมากพยายามไปเคาะห้องอื่นขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครเปิดเลยเธอได้วิ่งเข้ามาในโบสถ์เพื่อมาคุยกับร่างของวิญญาณของพอลแล้วก็ขอโทษขณะนั้นวิญญาณของพอลก็ปรากฏตัวขึ้นเธอพยายามปิดหูปิดตาและหลังจากนั้นวิญญาณของเขาก็หายไปและโลงศพที่วางอยู่ตรงนั้นมันก็พังกระจุยกระจายไปจนหมดป้าแคร์มันถามกับเอลลี่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็ไม่พูดกับป้าแคร์เพราะว่าเธอยังคงเห็นวิญญาณของพอลยังคงตามติดชีวิตของเธออยู่เธอจึงวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า โดยที่วิญญาณของเขายังคงไล่ล่าเธอ เมื่อเอลลี่ขึ้นมาที่ด้านบน ก็ได้เจอกับเพื่อนของเธอทั้งสอง เวฟกับเจสสิก้าที่อยู่บนนี้ แต่เมื่อเธอเข้ามาใกล้และเข้าไปกอดเพื่อนๆ จากร่างของเพื่อนกลับกลายเป็นร่างของพอล เธอนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก จึงผลักเพื่อนของเธอออก จนเธอได้พบว่าเพื่อนของเธอนั้นเสียชีวิตไปหมดแล้ว เธอนึกย้อนไปในตอนที่พวกเขาขึ้นมาดื่มกับเธอบนนี้ ทุกคนนั้นดูมีความสุขดี แต่กลับมาณปัจจุบัน วิญญาณของพอลยังมาปรากฏตัวให้กับเอลลี่ได้เห็น เธอถามเขาไปว่าเขาต้องการอะไรจากเธอกันแน่ พอลจึงบอกให้เธอนั้นลงไปที่ด้านล่างสิ แต่เอลลี่ก็ไม่กล้าทำ วิญญาณของพอลจึงแกล้งหลอกให้เธอตกใจโดยการจ้าเอ๋เหมือนที่พวกเธอนั้นเคยทำกับเขา หลังจากนั้นป้าแคร์ก็เปิดประตูขึ้นมาบนดาดฟ้า ก็พบว่าเอลลี่ไม่ได้อยู่บนนี้แล้ว ซึ่งณตอนนี้เอลลี่เธอมาอยู่ที่ด้านล่าง แต่เธอกลับไม่เป็นอะไร เพราะเธอตกลงมาบนกองใบไม้ เรื่องราวตัดไป1ปีต่อมา หลังจากนั้นก็มีนักศึกษากลุ่มใหม่ขึ้นมาเล่นบนดาดฟ้า โดยที่พวกเขานั้นคุยเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่ามีคนเคยตกลงไปที่ด้านล่าง แต่รอดมาได้ ซึ่งคนที่เล่าให้ทุกคนฟังนั่นก็คือเอลลี่นั่นเอง และเอลลี่ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกจากประตูดาดฟ้า เธอก็หันไปมองที่ทุกคน แต่เธอหันไปเพียงแค่คอ ตัวเธอไม่ได้หันไปด้วย และใบหน้าของเธอก็กลับกลายเป็นผี ทำให้ทุกคนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เรื่องราวจึงย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว ทุกคนนั้นเสียชีวิตไปหมดแล้ว และตำรวจก็ได้มาเจอร่างของแลน และพบหลักฐานในคลิปวิดีโอที่ทุกคนนั้นทำให้พอลเสียชีวิตไป และเรื่องราว Rooftop ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ถ้าพูดถึง makeup ของผีเนี่ยต้องบอกว่าโคตรไม่เนียนเลยนะครับผมเหมือนเป็นการเอาหน้ากากเนี่ยมาสวม แล้วก็เอาสีมาแต่งเท่านั้น แต่ว่าถ้าพูดถึงเส้นเรื่องก็คือ พวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนนักศึกษาที่มีความคึกคะนองนะครับ แล้วก็ไปแกล้งพอลเนี่ยทำให้เขานั้นเสียชีวิตไป ทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะปิดเป็นความลับเอาไว้ แถมแลนเนี่ยยังไปเก็บลุงเบนอีกด้วย ไม่ให้เขานั้นสามารถไปแจ้งตำรวจได้ทำให้เวรกรรมที่พวกเขานั้นทำเอาไว้นะครับ วิญญาณทั้งสองดวงเนี่ยก็เลยมาตามหลอกหลอน แล้วก็เอาชีวิตทุกคนที่ทุกคนไม่ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นเอง ส่วนในตอนท้ายนะครับที่วิญญาณของเอลลี่เนี่ยมาหลอกหลอนทุกคนต่อ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน ซึ่งตอนที่เธอนั้นยังเป็นคน เธอก็เล่าถึงข่าวลือที่มีคนตกลงไปแล้วไม่ตาย เธอยังเอาข่าวลือนั่นมาเล่าให้กับนักเรียนรุ่นใหม่ได้ฟังอีกด้วยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าคนที่ไม่ตายเนี่ยคือเธอ แต่ที่ไหนได้ เธอก็ไม่รอดเหมือนกันนั่นเองนะครับ ทุกคนดูเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่ชอบหนังสยองขวัญต่างประเทศแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้สปอยภาพยนตร์เรื่องซาตาน เป็นภาพยนตร์แนวเล่นของจากทางอินเดีย ถ้าใครชอบเดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำคลิปเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกัน